ครับท่านผู้ชมบ้านเมืองออนไลน์ทุกท่านนะครับและตอนนี้นัทก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบูธของ Honda นั่นเองนัทเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้เนี่ยก็ต้องเป็นสาวกของ Honda อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะแล้วงานนี้งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ Honda มีอะไรแจ่มๆมาให้พวกเราดูบ้างครับเดี๋ยวตามนัทมาเลยฮะ นี่เลยตัวแรกเลยครับตัวนี้เลย Honda HR-V eHEV นะฮะเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นตัว RS หมายถึงเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้นั่นเองนะฮะลักษณะง่ายๆ ถ้าเกิดท่านอยากรู้ว่าตัวท็อปเนี่ยแตกต่างยังไงกับตัวล่างกว่านี้ก็ดูที่กระจังหน้าได้เลยนะฮะนี่จะเห็นได้ว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นี่เองถูกไหมฮะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีจุดสังเกตได้ว่าเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนกับ heartbeat ตรงนี้นิดนึง เห็นไหมดีไซน์เก๋ ครับผม อ่ะหลังจากนี้ เชื่อแล้วว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ย อาจจะอยากรู้แล้วว่าภายในของรถคันนี้เนี่ย จะเป็นยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน่าจะพาท่านผู้ชมไปดูภายในของรถกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับ ครับผมและรถคันนี้นะฮะ เป็นรถไฮบริดนั่นเองอย่างที่ทุกคนรู้กันสนนราคาอยู่ที่ 1,100,000 บาท 79,000 นะฮะ สำหรับรถคันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะของ Section HRV eHEV นั่นเองนะฮะ จะเห็นได้ว่าภายในเนี่ยจะมีการตกแต่งโดยเน้นไปที่สีดำ แล้วก็มีตะเข็บแดงตรงพวงมาลัยนะฮะเพื่อให้ความ ดุดันมากยิ่งขึ้น และยิ่งไปกว่านั้น ระบบแอร์ครับผม ด้วยระบบแอร์ Differential System นะฮะ จะ ความสำคัญของแอร์ ระบบนี้เนี่ยคือโดยปกติเนี่ย แอร์ที่ส่งออกมานะฮะจะเป็นเส้นตรงพุ่งมาที่หน้าของคนขับ หรือผู้นั่งอยู่ทำให้เรา หนาว ได้ แต่ว่าด้วยระบบนี้นะฮะมันจะทำให้แอร์เนี่ยมีลักษณะเป็นการหมุนวน อยู่รอบคันนั่นเองทำให้แอร์เนี่ยความเย็นเนี่ยจะเฉลี่ยเท่ากันภายในรถนะฮะจึงทำให้ไม่หนาวเกินไปหรือร้อนเกินไปนั่นเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ของรถคันนี้ด้วยกันครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่า พื้นที่ด้านหลังเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะ จึงทำให้เหมาะ สำหรับการเป็นรถ compact car หรือเป็นรถสำหรับครอบครัวสามารถใช้ได้ในทุกๆsituation เลยนะฮะ และที่สำคัญเนี่ย ด้านบนของรถคันนี้อยากจะนำเสนอมาก ทาง Honda เนี่ยเขาบอกมาเลยว่ามีความพิเศษจริงๆสำหรับรถรุ่นนี้ คือเป็นแบบ glass roof นั่นเอง นะครับก็คือไปนั่งข้างในแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ มองท้องฟ้าวิวทิวทัศน์ได้เลยจากด้านในนะฮะ โอเค และความสำคัญนอกเหนือจากนั้นเนี่ยที่เขา present คือไฟท้ายของรถคันนี้นั่นเองนะฮะ เขาว่าไฟท้ายคันนี้เนี่ยถ้าเกิดสตาร์ทรถนะฮะจะมีความสวยมาก ครับผมและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ ชอบการช้อปปิ้งคนเดียว แน่นอนครับ รถรุ่นนี้ สามารถทำการเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยเซ็นเซอร์ที่เท้าได้เหมือนกันแต่ต้องมีกุญแจติดอยู่กับตัวนะฮะถึงจะทำอย่างนั้นได้ ครับผมและ แน่นอนครับด้วยความที่เป็นรถไฮบริด แน่นอนครับและ ขอ <coughs> โทษครับด้วยความที่เป็นรถไฮบริดเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่า จุดแข็งของรถคันนี้เนี่ยก็คือความประหยัดน้ำมันนั่นเอง ซึ่งรถคันนี้นะครับมีอัตราการจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร ตอบโจทย์ได้แน่นอนครับสำหรับช่วงนี้วิกฤตการณ์ตอนนี้ที่ราคาน้ำมันสูงมากๆรถคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการรถที่มีสมรรถนะดีแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ห้ามพลาดจริงๆครับกับหนึ่งในไฮไลท์ของงานคันนี้ นะครับผม อ่ะ และ คันนี้เป็นไฮไลท์ของรถไฮบริดถูกไหมฮะถัดไปจะเป็นไฮไลท์ของรถเทอร์โบ ตามนั้นมาเลยครับว่าจะเป็นรถคันไหน
จะได้ส่งคุณให้
นี่ครับ นี่เป็นไฮไลท์ ของหมวดรถเทอร์โบนั่นเองนะฮะก็คือรถ Honda Civic All New นั่นเอง แต่ตอนนี้เนี่ยที่พาท่านทุกคนมาชมเนี่ยเป็นการตกแต่งของ Modulo เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับว่าภายในของรถคันนี้เนี่ยจะมีความสวยงามและดุดันแบบไหน ขอเชิญท่านผู้ชมครับ ครับก็จะเห็นได้ว่า รถคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งของ Modulo นะฮะจะมุ่งเน้นไปที่ โทนสีดำเป็นส่วนใหญ่นะครับ เห็นได้ว่าเบาะก็จะเป็นเบาะสีดำจะคุมโทนสีดำทั้งหมดนะฮะ โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดู ด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่แหละครับสำหรับสาวก Honda Civic เรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยจริงๆกับชุดแต่งของ Modulo ตอนนี้นะฮะ อย่างที่บอกครับมีการเน้นสีดำ มีสเปซของผู้นั่งโดยสารที่กว้างอัปเกรดขึ้นมานะฮะ และรถคันนี้ สนนราคาอยู่ที่แค่ 1,000,900 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่จะเห็นได้ว่า นี่คือชุดล้อแม็ก ของ Modulo นะฮะ ก็เห็นได้ว่าจะเป็นแบบนี้เลย ตัวแต่งก็จะมีความดุดัน เหมาะสมกับสไตล์ของใครก็ตามนะฮะที่ชอบ Honda Civic และมีความเท่ชอบความดุดันก็ จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะฮะ ครับผม จริงๆแล้วนี่ ที่นัดนำเสนอไป 2 รุ่นที่ผ่านมาจริงๆ แล้วเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับสำหรับบูธของ Honda ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสมาขอเรียนเชิญต้องมาจริงๆ แล้วจะเห็นว่าจริงๆ แล้วนอกเหนือจากHonda Civic นะฮะเราก็ยังมี Honda Accord ซึ่งตัวนี้เป็นตัวไฮบริดถูกไหมฮะ EHEV ตัวไฮบริด เรามีทั้ง Honda Accord เรามี Honda Civic Honda HRV Honda CRV ด้านหลัง เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า สำหรับสาวก Honda ห้ามพลาดจริงๆครับ การันตีว่ามีรถเยอะมากๆเราลองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน นอกเหนือจากนี้ ก็ยังมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายอีก เยอะแยะมากมายเลย แล้วเดี๋ยวนัทจะ บอกข้อมูลของท่านผู้ชมให้ฟังนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวนัทจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆของบูธ Honda ก่อน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวนัทจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆเลยครับผม เดี๋ยวตามนั้นมาเลยฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นคร่าวๆนะครับผมHonda HRV eHEV รถคันสีแดงคันแรกที่นัดเพิ่งโชว์ท่านผู้ชมไปนะฮะ คันนี้เนี่ยรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.59% ฟรีประกันภัย 1 ปีนะครับ Honda Civic ใหม่ All New ก็คือรถที่เราดูก่อนหน้านี้ที่มีการตกแต่งโมดูโลนั่นเองนะฮะ รถคันนี้เนี่ย ก็มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆนะฮะสำหรับงานนี้รับดอกเบี้ยพิเศษ 2.59% พร้อมฟรีประกันภัย 1 ปี ครับผม และนี่ก็เป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะฮะสำหรับ โปรโมชั่นส่งเสริมการขาย รวมถึงรถที่น่าสนใจมากมายหลาย ๆ รุ่นที่นำมาแสดงในงานครั้งนี้นะฮะ โอเคครับผม คิดว่าท่านผู้ชมและสาวกของ Honda เนี่ยน่าจะ ตื่นเต้นจุใจ แต่อย่างที่บอกครับ ต้องมาด้วยตัวเอง และรับประกันว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับผม ส่วนต่อไปเนี่ยนัดจะพาท่านผู้ชมไปดูบูธไหนเดี๋ยวยังไงติดตามนัดในตอนต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ